เทศบาลนครเกาะสมุย จัดงานวันเด็กแห่งชาติ ผู้ปกครองนำบุตรหลานร่วมกิจกรรมในวันเด็กคึกคัก เมื่อวันที่ 10 มกราคม 2569 บริเวณลานจอดรถท่าเทียบเรือหน้าทอน อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายรำเนตรใจกว้าง นายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย นายอำนาจโชติช่วง นายณัฐพลรัตนรักษ์ นายสุธรรมสามทอง รองนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย นายทิติพันธ์จันทอง ประธานสภาเทศบาลนครเกาะสมุย สมาชิกสภาเทศบาลนครเกาะสมุย ร่วมด้วย นายอมรชุมช่วย นายอำเภอเกาะสมุย นางถนอมศรีรัตนรักษ์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย นางสาววาสนาบรมธนรัตน์ รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย นายนพเทพทวยเจริญ สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี เขตอำเภอเกาะสมุย หัวหน้าส่วนราชการและภาคเอกชน ได้ร่วมเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ โดยนายรามเนตรใจกว้าง นายกเทศมนตรีนครเกาะสมุยกล่าวว่า วันเด็กถือเป็นอีกหนึ่งวันที่เป็นวันสำคัญของประเทศไทยที่จัดขึ้นเพื่อย้ำบทบาทของเด็กและเยาวชน ในฐานะอนาคตของชาติ ภายในกิจกรรมวันเด็กเทศบาลนครเกาะสมุย พร้อมเปิดพื้นที่ให้เด็กๆ ได้เรียนรู้ แสดงความสามารถ และเติบโตอย่างมีคุณภาพ พร้อมเน้นย้ำคำขวัญจากนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีที่ได้มอบคำขวัญวันเด็กประจำปีนี้ว่า รักชาติไทยใส่ใจโลก โดยภายในงานวันเด็กเกาะสมุยปีนี้ นอกจากจะจัดให้มีการแสดงจากนักเรียนโรงเรียนต่างๆ ในอำเภอเกาะสมุยแล้ว เทศบาลนครเกาะสมุยยังได้เตรียมของขวัญแจกให้กับเด็กๆ ที่มาแสดงความสามารถ และเด็กที่เข้าร่วมกิจกรรม นอกจากนี้เด็กๆ ยังได้อิ่มอร่อยกับอาหารนานาชนิด จากคณะกรรมการชุมชนหมู่ที่ 3 ตำบลอ่างทอง ทั้ง 6 ชุมชน ได้นำข้าวไข่เจียวและของเล่น พร้อมขนมมาร่วมแจกให้กับเด็กๆ ทุกคนได้อิ่มท้อง และสนามบินสมุยได้นำเกมให้เด็กได้ร่วมลุ้นรางวัล นำโดยนางสาวณัชยาธร ณสุดานิตวิภา ผู้อำนวยการงานราชการสัมพันธ์ และพัฒนาธุรกิจสนามบินสมุย นอกจากนี้ภายในงานวันเด็กยังมีหน่วยงานและองค์กรต่างๆ ได้มาส่งมอบความสุขให้กับเด็กทุกคน สนับสนุนโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย สุขภาพดีเริ่มต้นที่วัฒนแพทย์สมุย เรือเร็วลมพญา รวดเร็ว ปลอดภัย ใส่ใจทุกการเดินทาง โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ศูนย์จำหน่ายกระเบื้อง สุขภัณฑ์และอุปกรณ์ตกแต่งบ้านครบวงจร บีชเมาน์เทนคลับขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช คาเฟ่ขนาดใหญ่ริมหุบเขาและชายทะเลขนอม ร้านหนานหยวน บะหมี่เกี๊ยวกุ้ง สาขาเชิงมน สาขาเฉวง และสาขาละไม ร้านอาหารมิสสมุย วัตถุดิบสดใหม่ เพื่ออาหารอร่อยของคุณ คิดถึงอาหารอร่อย คิดถึงเรา มิสสมุย ฮักสมุย ร้านอาหารไทยท้องถิ่นและคลาสสิก กับบีชบาร์ที่เกาะสมุย